โยมาอยู่กันในเกม FIFA ยี่สิบสอง กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็มาต่อกันดีกว่า โอเคครับผม โอ้โห นี่สกอร์ขึ้นเมื่อกี้ แมนซิตี้ชนะอาร์เซนอล สามสอง ครับผม ถ้าส่งผมลงเร็วกว่านี้ผมบอกเลยชนะแน่นอน ขนาดส่งผมลงช้านะยัง สามสอง เลย อาร์เตต้าเริ่มไม่ไว้ใจครับผม เราเป็นกองหน้าเริ่มทำประตูไม่ได้แล้วหลังๆ โอเค ตารางคะแนนก็ตามนี้ครับผม แล้วมันดูได้ป่ะว่าเรายิงไปกี่เม็ดละ หรือว่าดูไม่ได้ อันนี้มันไม่ใช่แบบ manager ไง มันเป็นแบบ player ครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูตัวเรานิดนึงว่าเป็นไงบ้าง ไม่ใช่ อ่า จะดูอะไรแล้ววะ ผมจะดูค่าตรงค่าตัวอะไรเงี้ย กดตรงไหนแล้ววะ อ่า แป๊บหนึ่ง นี่หรือเปล่า my career นี่ไง เริ่มละ อันนี้ค่าเหนื่อยครับผม สอง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับผม ต่อสัปดาห์นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแบบปอนด์นะ ของแบบสเตอร์ อ่า เงินอังกฤษอะ เงินปอนด์นะ โอเค ก็คือค่าตัวอยู่ที่ ห้าจุดห้า ล้านปอนด์ครับผม ก็ ก็ยังมีค่าอยู่ แต่ก็ลงเล่นไปสามนัด เล่นไปสามนัดนะครับ ชนะสอง แพ้หนึ่ง สามประตูหนึ่งแอสซิสต์ครับผม ยังไม่ ยังไม่โดนใบเหลืองใบแดงนะ ก็ถือว่าดี โอเค เดี๋ยวขอดูนิดนึงว่ามีอะไรบ้าง ครับ อ่า มันดูอะไรอีกได้บ้างวะ อยากดูอย่างอื่นอะ อยากดูแบบ อ่า อันนี้เป็น action โอเค โห มีแบบขอยืมตัวแล้วก็ <laughs> ประกาศแบบ retire อะ โอเค อย่าไปสนใจครับผม เดี๋ยวไปต่อกันเลยดีกว่า สำหรับพรีเมียร์ลีกนัดที่สี่ครับผม นัดที่สามเสียดาย อาร์เตต้าแม่งส่งเราลงช้าเกิน อันนี้เป็นการซื้อขายครับผม ก็ตลาด สิบ ชั่วโมงสุดท้ายของการซื้อขายนะ อันนี้อะไรนะ อ่า นักเตะอะไรอะ มาร์ติเนลลี่ครับผม หรือว่าบราฮัมอะไรสักอย่าง ไม่ทันได้ดู อันนี้ซื้อนะครับ อันนี้ขาย ใช่ปะ อันนี้เวลาที่เหลืออยู่ครับผม โห ดูมูลค่าของแบบมูลค่าของเงินดิ โอเค ฝั่งนี้ซื้อใช่ปะ แล้วฝั่งนี้ขาย โห ใครซื้อมาบ้างเนี่ย ดูดิ อันนี้ไม่ใช่ของเรานะครับ เป็นตลาดโดยรวมเลย ตลาดโดยรวมครับผมมา สิบ ชั่วโมงสุดท้าย โอเค แอนโตนิโอไหนไม่รู้ โอเค อันนี้เป็นของไบรตันครับผม ไม่มีนักเตะที่จะขาย แต่ซื้อมาสอง ไบรตันซื้อมาสองนะ เสริมทัพ อันนี้เป็นเบอร์ลี่ เบอร์ลี่ซื้อมาสาม ขายไปสองครับผม โอเค ชั่วโมงสุดท้าย เอ้ย โอ้โห อาร์เซนอลเซ็นวารานมาด้วย <laughs> เนี่ย อันนี้ไม่ได้เป็นโหมด manager นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันอาร์เตต้าไปเสริมอะไรใครมาบ้าง โอเค ชั่วโมงสุดท้าย เดี๋ยวขอดูข่าววารานก่อน โห จัดหนักเลยว่ะอาร์เซนอล ปาดหน้าแมนยูหรือเปล่าเนี่ยครับผมลาเฟลวาราน เนี่ยครับผมอาร์เซนอลสำเร็จ อาร์เซนอลนะครับคว้าตัวราฟาเอลวารานสำเร็จนะครับผมในการเซ็นสัญญาแบบฉบับใหม่ ข่าวใหญ่ครับผมการซื้อขายในตลาดวันนี้ อาร์เซนอลนะครับผมก็ เป็น Capture Signature อะไรทักอย่างราฟาเอลวาราน หกสิบหกล้านยูโรเลยนะโอ้โห แพงเกินโอเคอย่าไปสนใจ โอเคชั่วโมงสุดท้ายของการซื้อขายครับผมปิดไป อาร์เซนอลเสริมมาหนึ่งคนครับผม หรือเปล่า ไม่รู้กี่คนเนี่ยเขาอ๋อไม่ใช่ไอสัตว์ เอฟ ซี โคน ไปลุยดีกว่าพรีเมียร์ลีกดีกว่าครับผม เจอนอริชว่ะนอริชอันดับเท่าไหร่เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง ส่วนอาร์เซนอลอันดับหกครับผมหล่นมาแล้วว่ะ หล่นมาอยู่อันดับหกครับผม อ่านอริชนอริชสิบหกโอ้โหแบบนี้เราน่าจะได้ลงอยู่มั้ง เกมไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายครับผม ขอเรียกศรัทธากลับมาก่อน โอเคใครยิง ฮาวิบาลส์ครับผมก็ยิงเอ้ยลาฟาเอวารานลงเป็นตัวจริงเลยนะ <laughs> ซื้อมาเยอะแยะมากมายครับผมอ่ามิเกลอาร์เตต้า โอเคอาร์เซนอลนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับนาทีที่เจ็ดสิบแปด โดยการทำประตูของฮาวิบาลส์ แล้วก็จะส่งเราลงไปในนาทีที่เจ็ดสิบแปดครับผม ก็ พร้อมจะลุยกาลามานาน ฮ่าฮ่าโย ไป มา พร้อมมาตลอดครับผมขอแค่ให้อาร์เตต้าบอก เราก็พร้อมจะลงเนี่ยผมอาร์เซนอลมีการเปลี่ยนตัว ส่งแทมมี่อ่าถอดแทมมี่อับราฮัมออกนะครับแล้วก็ส่งเราลงไปแทน เดี๋ยวมาดู match objective นะครับวัตถุประสงค์นะครับก็เป็น คาดหวังเรตติ้ง หกจุดห้า ขั้นต่ำนะครับเลี้ยงบอลให้สำเร็จอย่างน้อยก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยิงยิงประตูให้ตรงกรอบนะครับยิงให้เข้ากรอบหนึ่งครั้ง ไม่มีคาดหวังให้ทำประตูนะ โอเค ถือว่าไม่ได้ยากอะไรครับผมสำหรับการเป็นกองหน้า ในการเลี้ยงบอลแล้วก็ยิงให้ตรงกรอบ โอเคมาตินโอเดกาครับผมเล่นลูกสูตรกับเรา
But he's gone short with it.
นี่ครับผมจับบอลครั้งแรกของเรา จับบอลครั้งแรกซัดไปเลยโอ้โห ลงสนามมาถึงหนึ่งนาทีหรือเปล่าผมถามจริงๆนี่ครับผมเล่นลูกสูตรกับแบบอ่ามาตินโอเดกาด ลงสนามไม่ถึงหนึ่งนาทีครับผมจับบอลครั้งแรกแล้วก็ซัดประตูเข้าไปเลย
He holds off the challenge, he keeps his balance, and he finds the back of the net.
โหนี่ ครับผม โหนักเตะเอเชียบ๊อบบี้ริช
It's a wonderful goal.
ซัดอย่างคมครับผมลูกนี้โห นี่นะ เล่นลูกสูตรครับผมปาดมาเลี่ยนๆในกรอบเขตโทษแล้วก็พลิกมาครับผม fake shot มายิงเลย โอ้โห นี่ครับผมซัดไปหนึ่งประตูโอกาสยิงครั้งแรกครับผมลงมาครั้งแรกด้วย มีการถอดฮาวิบาร์นส์ออกนะครับแล้วก็ส่งเป็นเอมิลสมิธโรลงมา โอเคบาร์นก็ซัดไปหนึ่งประตูนะครับ เราลงมาไม่ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีครับผมสัมผัสบอลครั้งแรกด้วยซ้ำซัดไปหนึ่งประตูโอ้โห สถิติโคตรยอดเยี่ยม ไป
Finally got their man,
แบบนี้อาร์เตต้าต้องให้โอกาส เรายาวๆแล้วมั้ง
Yes, an exciting move for him, and hopefully we'll now see the best of him.
เรามี speed ต้น ลองซัด ไกลไปที โอ้โห
But he'll need to settle in.
ซัดไกลอย่างเข้าครับผม บ้าไปแล้ว บ้าเกินมนุษย์ครับผมดูดิ สองครั้งสองประตูครับผมประตูแรกว่าสุดแล้วนะ
Well, I don't think he did quite enough there.
ประตูที่ สองนี่คือลองซัดไกลไปเลยครับ
He got a touch on it, but in the end, he can't keep it out.
ผม โอ้โหยิงจากนอก กรอบเขตโทษ
He won't be happy with that.
นายประตูคือไม่ต้องรับเลยนะครับ ยิงแบบนี้ โหนักเตะเอเชียคนนี้มันมีของละ สื่อต่างๆในอังกฤษ อ๋อ โดนปัดไปนิดนึง สื่อต่างๆในอังกฤษแบบเริ่มแบบเริ่มจับตามองครับผม แต่มันก็แค่นัดที่สี่อะนะ เพิ่งนัดที่สี่ครับผม
This is looking rather comfortable for them.
ลงสี่ นัดซัดไปห้าประตูนะครับตอนนี้
three nil.
โอ้โห แต่ละลูกคือ แบบได้หมดซ้าย
Just ten minutes remaining here.
ขวาหน้าหลัง ยิงไกล ยิงไกล ยิงใกล้ครับผม โหมีโอกาสลุ้นแฮตทริกอีกแล้วครับผมแบบนี้มา
McLean. And a strong tackle.
ตินโอเดกาตัดบอลได้ โอเดกาปาด มาให้เราครับผม
Well, this could pose problems for the defenders.
โอเดกาปาดมาโอเดกาปาดมา โอเดโอ้โห
And the ball is loose.
โอเดกาปาดมา
Oh, terrific save.
เรายิงไม่คมเองครับผมจังหวะนี้
Well, you're absolutely right.
โอกาสลุ้นแฮตทริกจบเลย
That's a top-class save. Just look how he reacts.
มันโดนเบียดอยู่ด้วยครับผม เราด้วยความที่เราเป็นนักเตะเอเชียนะ
Can they do something positive on the counter-attack?
รูปร่างตัว ก็ค่อนข้างเล็กครับผม ตัวเล็ก ก็คือแบบ
Well, that break looked so promising, but
ตัวเล็กสเปคกองหลังฝั่งตรง
nothing coming from it.
ข้ามมาโอ เดกาปาดมาอีกแล้วครับผมจังหวะนี้
And that pass could be troublesome.
โอ้โห จะไปไม่ ได้
Well, no way through.
กำลังจะแบบ fake shot ไง จะทำแฮตทริกได้หรือเปล่าครับผมนัดนี้
Josh Sargent.
โอ้โห แต่อาร์เซนอล ทุ่มเงินมหาศาลนะครับ
Arsenal have it back.
ดึงนักเตะแบบสตาร์ดังมากมาย ลูกนี้เราปาดไปให้โอเดกาครับผม โอเดกาไปคนเดียว อีดาโฮ อีดาโฮ
Real chance.
อีดาโฮปาดมา นิ่มๆแฮตทริกครับผมต้องไปดีใจกับมันหน่อยละกัน โอเค ไม่ดีใจละ ดีใจมุมธงเหมือนเดิม ถ้า signature ครับผมสไลด์เข่า แฮตทริกจนได้ครับผม ลูกนี้ต้องชมอีดาโฮเลยนะ อีเดโฮหรือเปล่าไม่แน่ใจ
Well, as we see it again, he was never going to miss that, was he?
อี เดโฮครับผมเลี้ยงมาทางปีก แล้วก็ปาด
That's a really
มาคือ ถวายพานเลยนะ แต่ก็ลูกนี้ยิงแบบมุมดีด้วยครับผมดูนะ โอ้โห ลงมานาทีที่เจ็ดสิบแปดครับผมล่าสุดซัดแฮตทริกไปเป็นที่เรียบร้อยละ สี่นัดหกประตูไปแล้วครับผม หนึ่งเอาไปอีกหนึ่งแอสซิสต์ด้วยนะ โอ้โห
A lopsided contest, four nil.
เริ่มครับผมเริ่มมี มูลค่าขึ้นมาแล้วเรา มา เดี๋ยวผมต้องไปอัพการพลังการยิงยิง
And we've entered the final five minutes.
ไกลอะไรให้มัน เยอะๆเลย เพราะว่าเน้นยิงไกลครับผม
Well, he's won the ball.
โอเค ลูกนี้โทมัสปาเต้ตัดบอลได้แล้วก็ปาดมาครับผมให้เรา
An incisive pass.
โอเค เราก็พุ่งไปชนนิดนึง เอ้าโอ้โห
It was a menacing attack, but tidied up.
บอลเสียบอล ไป ขอแทนตัวเองว่าเราละกัน เพราะว่าแบบเรียกชื่อตัวเองแบบมันแปลกๆไง
Domingo Blanco.
<laughs> โอเคไป กานิชาก้าครับผมได้
Losing possession here.
บอล มาตินโอเดกา โอเดกาสาดไกล ยิงไปติดฉลับ ไปติดฉลับฝั่งตัวเองครับผม ไอตัวนี้ยืนนิ่ง
And cleared away.
โอเค ดูดิทีมพอ เป็นทีมแบบ
Well, there's no getting away from it.
ทีมบวยๆ มันจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ
Arsenal are cruising, Stuart.
Well, what an excellent performance this has been.
โอเคลูกนี้
They've had complete control for most of the game.
เชียนี่ ก็ตัดฟาวไปได้ครับผม
Their movement, clever passing and energy have been A joy to watch.
นาทีที่แปดสิบแปด
It's been a really good win for them.
แต่ อาร์เซนอลนี่เสริมมาสุดจริงๆ โอเค ลูกนี้จะไปไม่ได้ครับผม มากาเยส มากาเยส มากาเคครับผมตัดบอลได้อยู่
Counter-attacking possibilities here.
โอ เดกาปาดไปครับผม โอเดกาปาดมาให้เรา โอเดกาปาดมาให้ เราแตะไปเลยครับผม
Oh, he looks threatening.
แตะความไว แต่ ว่า โอ้โห
Well, in there to tidy up.
ตัวเล็กไปครับผม โดนฝั่งตรงข้ามแบบ
What about the stoppage time situation?
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
Two minutes the word.
โอเคลูกนี้ วารานก็ตัดบอลไปได้ แต่เรามีดีที่แบบว่า ตัวเล็กแต่พลิ้วครับผม พลิ้วยิงคม แบบอเนกประสงค์อะครบหมด ทั้งแอสซิสต์ทั้งประตูครับผมตอนนี้ก็
Well, that's wonderful attacking play.
ทำไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกนี้ครับผม โทริส โทริส โอเค ยิงมา
And a decent save, full credit.
ก็รับไว้ได้ ครับผมไม่ยอมส่งให้เพื่อนด้วย ครบ เก้าสิบ นาทีทดมา สอง นาทีเท่านั้นครับผม มาตินโอเดกาดปาดไปเอมิล โอ้โห กรรมการก็เป่าจบไป
And the referee blows his whistle.
เลยครับผม
Now we can say it officially, Arsenal have won this game.
ที่เอมิ เรตสเตเดียมหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือน กัน แต่ว่าอาร์เซนอลก็
Three points for them.
เปิดบ้าน ถล่มเบอร์ลี่ไป
What did you make of it all?
สี่ ประตู ต่อศูนย์ นะครับโดยการทำ
Well, Derek, it was a very assured performance, wasn't it?
ประตูของฮาวิ บาร์นส์ หนึ่ง ประตูนะครับแล้วก็
Particularly impressed with their play going forward.
การทำ ประตูของเราสาม
Really lively, almost cutting through at will at times.
ประตูแฮตทริกนะครับผม
The result never much in doubt, if I'm honest.
โดยการลง เล่นไปสิบสี่นาทีเท่านั้นครับผม ยิงตรงกรอบ สี่ ครั้งได้ไป สาม ประตูครับผม conversion rate เจ็ดสิบห้า นะครับ อ่า แอสซิสต์ทำไม่ได้นะครับ แต่ก็เราลงมาเล่นเป็นหน้าเป้านะนั่นนี่ โห ลูกนี้ลูกยิงไกลหรือเปล่า ลูกนี้ยิงไกลถ้าจำไม่ผิด โห นี่นะ ยิงอย่างคมครับผมลูกนี้
What a strike!
โอ้โห สุดจริง
So far out!
โอเค เรตติ้ง สิบ ไปเลยครับผม คาดหวังแค่ หกจุดห้า แต่เราเอา เอาไป สิบ เลยละกัน หกจุดห้า มันอาจจะน้อยเกินไปหรือเปล่า โอเค นี่ครับผมก็ชนะไปได้ นี่นะ ภารกิจผ่านหมดครับผม เรตติ้งผ่าน เลี้ยงบอลผ่าน ยิงตรงกรอบก็ผ่านครับผม โอเค นี่นะ ในห้องแต่งตัวก็มีคนเดินมาปรบมือแบบมาให้มาชมเรามากมายครับผม เล่นดีมาก นี่นะ แรมเดลจะแตะมือแต่เราไม่แตะไง เราบอกมึงใครวะ กูซัดแฮตทริกนะ มึงไม่ดูหน้าดูตา โอเค เดี๋ยวมาอัพละกัน มีเท่าไหร่ละ อ่า skill point อ๋อ ยังไม่มีเหรอ โอเค จะเน้นแบบการยิงไง การยิงไกลครับผม long shot and power โอเคครับผมก็ประมาณนี้ละกัน ไอ้ที่ผมยิงก็จะอันนี้ปะ distance shooter ครับผม ตอนผมยิงมันเห็นมันขึ้นแบบ perk ขึ้นมาด้วยนะ อันนี้เป็นอะไร last defender ครับผม อันนี้เป็น clutch save นายประตูไม่เอา เราไม่ได้เล่นนายประตู โอเค เออ มันมีเลือกตำแหน่งนายประตูด้วยป่าวะ <laughs> สมมติอยากเล่นเป็นนายประตูไง แต่คงจะน่าเบื่อครับผม อาร์เซนอลก็อยู่ที่สี่ครับผมของตาราง แข่งสาม แข่งสี่ ชนะสาม แพ้หนึ่งครับผม ส่วนเราซัดแฮตทริกไปได้ครับผม เดี๋ยวขอดูข่าวแป๊บนึง นี่ครับผม Bobby แฮตทริกนะครับผม hat-trick hero ทำให้ชนะนอริชซิตี้ไปได้ครับผมบ๊อบบี้สกอร์นะครับผม final ก็คือ ประตูสุดท้ายนะครับผม final goal ของเกมนะครับผม ที่จะชนะซัดแฮตทริกชนะนะครับผมช่วยให้ทีมของเรานะครับทีมของเขาอะ ทีมของเรานี่แหละ นะครับผมก็ชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับต่อต้าน หรือว่าชนะนอริชซิตี้ โอเค ลิเวอร์พูล overcome ลิเวอร์พูลนะครับผมพร้อมที่จะปะทะลีดยูไนเต็ด โอเค ซาลงซาร่ามานี่ก็ยังอยู่ครับผม นี่นะแฮตทริกอีกแล้ว เดี๋ยวมาดูค่าตัวนิดนึง ว่าค่าตัวเราพุ่งหรือเปล่า แฮตทริกเลยนะ ซัดไปสองเลยนะ ไอ้นี้ยังไม่มี skill point ไม่ใช่ซัดไปสองซัดไปสาม แฮตทริกสองนัดแล้วนะ นี่ครับผมอ่าค่าตัวยังไม่ขึ้นว่ะ โหซัดเยอะนะหกประตูหกประตูหนึ่งแอสซิสต์ครับผมลงเล่นไปแค่ สี่นัดเท่านั้น อ่าลงเล่นไปสี่นัดครับผมชนะไปสามแพ้ไปหนึ่ง โอเคส่งผมลงบ่อยๆแบบนี้ก็ดี แต่ให้ลงไวๆหน่อยละกัน ลงแบบช้ามันก็ไม่ค่อยจะเป็นอะไรที่ดีครับผม โอเค แล้วก็มีอะไรอีกบ้างที่จะดูไม่มีละเล่นตาเดียวพอวันนี้ก็ ครับผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิม เดี๋ยวมาดู player stat เออนี่ไงมีอันนี้ให้ดูด้วยครับผม player stat ครับผม ก็เราก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับในการ top score สี่นัดหกประตูครับผมตามหลังมาด้วย โรนัลโดของแมนยูครับผมสี่นัดห้าประตูโอ้โห ดุเดือดจัด อยู่เหนือโดเลยนะครับผมตอนนี้ซอนสี่นัดห้าประตูเช่นกันครับผม ออน โอนาชัวโอนาชูใครไม่รู้ โอโนชู ของแบบเวสต์แฮม ก็สามนัดห้าประตู เช่นกันโอ้โหตัวนี้โหดกว่านี่หว่า ไอตัวนี้ลงเล่นไปสามนัดเองครับผมซัดไปห้าประตูละ ฮาแวตสี่ประตู โอเคเดี๋ยวมาดูแอสซิสต์นิดนึงใครแอสซิสต์เยอะสุดบรูโน่สี่นัดสี่แอสซิสต์โอ้โหโอเรกาสี่นัดสี่แอสซิสต์เช่นกันครับผม เราสี่นัดหนึ่งแอสซิสต์ก็ยังติดอยู่ โยริสอ่าเลโน่สามนัดหนึ่ง clean sheet ครับผมแรมเดียวด้วย โอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิม ครับผมก็จะมาเจอเป็นทีมอะไรเดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีครับผมก็ ก็เจอกันคลิปหน้าแหละไม่มีอะไรละโอเคครับผมไปละ